กราบสวีดัสสวัสดีนาๆ ทุกท่านครับผม มื้อนี้ผมสิพามาใส่บักอบๆ ครับ นี่ ผู้ลางคนบ่ฮู้เลยครับว่าบักอบๆ คือหยัง เบิ่งอุปกรณ์ครับผม นี่ครับผม ไส้เดือนโตเบ้อเริ่มเบ้อเทิ่มเลยครับนี่ โอ้ มีแต่โตใหญ่ครับผม กินเทื่อเดียวอิ่มว่าซั่น นี่ครับ เดี๋ยวผม เชือกใส่กบนี่ก็สิใหญ่ๆ แน่เด้อครับผม นี่เบ็ด ส่วนเบ็ดนี่เป็นเบอร์ 2 เด้อครับ เบ็ดกบนี่ นี่ ตามความมักเลยครับ ความยาว ผมก็มักยาวแน่น้อยหนึ่งเนาะ เชือกก็ประมาณคืบมือหนึ่งครับ เบ็ดนี่ประมาณคืบมือหนึ่งครับ ไอ้ด้ายที่ใส่เนาะครับเนาะ ถ้าจำบ่ผิดนี่น่าจะเป็นด้ายเบอร์ 2 นะครับ เอ้ย ด้ายเบอร์ 8 ด้ายขาวเบอร์ 8 เนาะครับเนาะ แล้วก็เบ็ดเบอร์ 2 ครับ นะครับผม คืนนี้บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่ เดี๋ยวไปรอลุ้นรอชมกันครับผม เพื่อได้บักอบๆ ครับ ผู้ใดยังบ่ทันฮู้ เฮาไปเบิ่งกันเลยครับ ก่อนเฮาสิไปเนาะครับเนาะ นี่ครับ ไส้เดือนนี่เกาะสองเทื่อนะครับ นี่ครับผม เกาะไส้เดือนสองเทื่อ หรือเกาะเทื่อเดียวก็ได้ครับ เกาะพอให้มันอยู่ครับผม แล้วก็เอาน้ำมาใส่ครับ น้ำมาใส่หม่องเฮาสิใส่มัน ปัดให้เรียบๆ ครับ เป็นแปนหน่อยครับผม โอ้ย แล้วก็เสียบไว้ครับ โอ้ ไส้เดือน ไปครับผม ไปลุ้นเบิ่งบักอบๆ กันครับ อยากฮู้ว่าบักอบๆ เป็นแนวใดกะ ไปลุ้นไปชมพร้อมๆ กันครับผม ไปกันครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม นี่ นี่ครับผม แต้มแรกใส่สวยๆ เลยครับ โอ้ กินเข้าไปมิดปากเลยครับนี่ นี่ครับผม แต้มแรกครับผม นี่ มันๆ ครับ นี่ยังบ่ทันใส่แล้วก็ยามกลับมาครับผม เห็นพอดีครับ โดนเลยครับนี่ ไปครับผม รับชมกันต่อครับ แต้มแรกแหกหมานครับผม นี่แหละครับผม บักอบอบ ที่ผมบอกครับผม ไปครับ ต่อครับผม ไปครับผม ได้เวลายามกันแล้วครับผม ก็ประมาณ 6 โมงเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะครับผม หลาย เอ้ย แมงไม้หลายแฮงครับ ไปครับผม ไปยามนำกัน รับชมรับเบิ่งนำกันเลยครับ นี่ครับผม มาอีกแต้มแล้วครับผม โดดดองๆ เลยครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องกันครับผม อุ้ย โอ้ นึกว่าหนี โอ้ ตั้งกล้องยากเลยครับ นี่ครับผม มาครับผม นี่แต้มที่สองครับผม แต้มนี้ ไปครับผม มันๆ ครับ นี่ครับผม อีกแต้มแล้วเนาะ นี่ครับผม กบนี่กำลังงามเลยครับ ไปครับ มันๆ ครับผม <laughs> ได้อีกตัวแล้วครับผม แต่ว่าเป็นนกเนาะ เพิ่งย่างมาเมื่อกี้ครับ ก็เลยจับเอา บ่เอาดอกครับ แค่ลองจับเล่นเบิ่งซื่อๆ ครับผม ได้เสย ไปแล้วครับผม ปล่อยเลยครับเนี่ย ไปละ เป็นนกกระจิบนะครับ หลังนี้ก็หล่อนครับ แต่บ่อยู่ รู้สึกว่าเบ็ดมันเป็นเบ็ดเก่าครับ บ่ค่อยอยู่เลยครับ เดี๋ยวคอยเบิ่งผลงานกันเลยๆ ครับ ไปต่อเลยครับ สรุปแล้วคืนนี้ได้สองโตครับผมนี่ เอ้า ขี้กระเดือนขึ้นมาอยู่ข้างในเนาะ นี่ครับผม ได้กบสองโตขลอครับ นี่ นี่ครับ กบสองโตครับนี่ นี่ตัวหนึ่งนะครับ แต่ละคือบ่ค่อยเห็นนะครับผม ได้สองโตขลอเนาะครับนี่ นี่ครับ ไปแล้วครับผม เมือครับผม เหยื่อหมดแล้วครับ เหยื่อหล่อนหมดเรียบร้อยแล้วครับผม มื้ออื่นคอยเจอกันครับผม ไปกันเลยครับ รถแรง รถแรง มื้ออื่นพ้อกันครับผม ครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับผม อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆ ไปครับ มาเบิ่งนำกัน เมื่อคืนนี้ได้ไปสองโตครับผม แต่ว่าเบ็ดรู้สึกว่ามันสิบ่เข้าเนาะ เบ็ดบ่ค่อยคมครับ บัดนี้พอมันถืกแล้วมันบ่อยู่นะ ขี้กระเดือนมันหล่อนไปอยู่ครับ หล่อนหลายเลยจนใส่เหยื่อจนหมดแล้วครับ เมื่อคืนนี้จั่งเมือ ยามประมาณสามสี่รอบครับผม ได้มาสองโต บรรยากาศยามมื้อเช้าในไฮ่ในนาเนาะ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับ ไปครับผม ไปรับชมกันเลยครับ แต้มแรกของยามมื้อเช้ามาแล้วครับนี่ นี่ครับผม แต้มแรกของเช้านี้มาแล้ว ถืกแล้วครับนี่ แต้มแรกครับ อ๋อ นี่เนาะครับผม แต้มแรกมาแล้วครับ นึกว่าสิบ่หมานนะ นึกว่าสิบ่ได้นะ นี่ครับผม ไซส์ก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ ประมาณ 3 นิ้วครับ กำลังเป็นกบหนุ่มเลยครับนี่ นี่เนาะ ไปครับผม มันหมานครับ แต้มนี้ ไปกันครับ มาฮอดกะหลังนี้ต่อมาครับ ถืกครับผม นี่ นี่ครับผม แต้มที่สองครับ นี่ ของเช้ามื้อนี้เนาะ แต้มสองมาแล้วครับผม นี่ โตก็ใหญ่เติบอยู่ครับนี่ ไปครับผม ยามต่อไปครับ มาอีกแล้วครับผม อีกแต้มครับนี่ แต้มที่สามครับ ของเช้านี้ครับผม มันๆ ครับ โอ้ย อย่าโดดแฮงหลาย <laughs> นี่ครับผม ไซส์ใหญ่เลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับผม แต้มที่สามครับ มันๆ ครับผม เนาะ ไปกันครับ รับชมกันต่อครับผม ไปครับผม ยามต่อไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ มาเบิ่งหลังนี้ครับผม บ่มีตัวมากินเลยครับเนี่ย ปล่อยครับ ขี้กระเดือน ไปครับผม ไปยามต่อเรื่อยๆ ครับเนี่ย โอ้ มาฮอดพ้ออีกแล้วครับผม นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ครับผม ไซส์กำลังงามครับ กบผอม <laughs> นี่ครับผม แต้มที่ 4 มั้งครับนี่ ไปครับผม ต่อครับ หมานๆ ครับ แต้มที่ 4 ครับนี่ มาอีกแต้มแล้วครับนี่ ตัวนี้น้อยแน่น้อยหนึ่งครับ <laughs> ตัวส่ำ 2 นิ้วนี่ เอาคือเก่าแล้วครับผม พอได้ไปเติมกันครับ โอ้ อิ่ม เบิ่งทรงกินขี้กระเดือนจนอิ่มเลยครับนี่ ไปครับผม หมานๆ ครับ แต้มนี้น่าจะแต้มที่ 5 บ่นี่ครับ ถ้าบอกบ่ผิด ไปครับผม หมานๆ ครับ แต้มนี้ สรุปแล้วได้กบมาห้าโตเนาะครับเนาะ นี่ครับผม <laughs> บ่ได้เอาแนวใส่มาครับนี่ กบประมาณห้าโตครับนี่ ในถุงนี่ คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม พระก็ตีโมงแล้ว ตีระฆังแล้วครับ น่าจะ 6 โมงเป๊ะมั้งครับนี่ พระตีระฆังนะ คลิปนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแน่เล็กๆ น้อยๆ ไปกันครับ จากไปกับบรรยากาศที่กำลังขึ้น พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับผม อยู่ไฮ่อยู่นาบ้านนอกเฮาเนาะ นี่ครับ